คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ที่ยังไม่สำเร็จขึ้นนั่นก็คือคำพยากรณ์เกี่ยวกับเครื่องหมายสัตว์ร้ายเรารู้ว่าเครื่องหมายสัตว์ร้ายจะเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ระหว่างองค์พระเยซูคริสต์กับซาตานและนั่นจะเป็นฉากสุดท้ายของความขัดแย้งในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษากันว่าแล้วเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้นคืออะไร สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ ในพระคัมภีร์วิวรณ์ได้บันทึกเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างองค์พระเยซูคริสต์กับซาตานได้บันทึกถึงฉากสุดท้ายที่เกิดขึ้นก่อนที่โลกนี้จะสิ้นสุดลงก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะทำให้อำนาจของซาตานนั้นสิ้นสุดลงให้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าอย่างไรให้เรามาดูด้วยกันในพระธรรมวิวรณ์บทที่13ข้อที่16และมันยังบังคับทุกคนทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตคนมั่งมีและคนยากจนเสรีชนและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผากของพวกเขา เพื่อไม่ให้ใครสามารถซื้อหรือขายได้ถ้าหากไม่มีเครื่องหมายที่เป็นชื่อของสัตว์ร้ายหรือเป็นตัวเลขของมันในพระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับความขัดแย้งครั้งสุดท้ายระหว่างองค์พระเยซูคริสต์กับซาตานและสิ่งหนึ่งที่ซาตานจะใช้อำนาจในการเข้ามาควบคุมคนทั้งโลกเข้ามาบีบบังคับคนทั้งโลกนั่นก็คือเครื่องหมายสัตว์ร้ายมันจะบังคับให้คนนั้นรับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือไว้ที่มือขวา คำถามก็คือว่า เราจะรู้ยังไงว่านั่นคือการแยกระหว่างคนของพระเจ้ากับคนของซาตานเพราะเมื่อเราเปิดบทต่อไปในพระธรรมวิวรณ์ที่14ได้บันทึกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรกับกลุ่มคนที่รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายวิวรณ์บทที่14ข้อ9ถึง11และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่3ก็ตามไปประกาศด้วยเสียงดังว่าถ้าใครบูชาสัตว์ร้ายและรับรูปของมันและรับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือของเขาคนนั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งความกริ้วของพระเจ้าที่เทลงในถ้วยแห่งพระพิโรธของพระองค์โดยไม่เจือปนสิ่งใด และเขาจะถูกทรมานด้วยไฟและกำมะถันต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์บริสุทธิ์และเฉพาะพระพักตร์พระเมฆสโปดกและควันแห่งการทรมานของเขาจะพุ่งขึ้นตลอดไปเป็นนิจพวกที่บูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและใครที่รับเครื่องหมายซึ่งเป็นชื่อของมันจะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืนในพระธรรมวิวรณ์ที่14ได้บันทึกอย่างชัดเจนว่ากลุ่มคนที่รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายไว้ที่หน้าผากหรือไว้ที่มือขวาจะต้องรับความกริ้วของพระเจ้าตลอดทั้งกลางวันกลางคืนจะถูกไฟแห่งกำมะถันนั้นเผาผลาญคำถามก็คือว่าเหตุใด สัตว์ร้ายหรือตัวแทนของซาตานเนี่ยจึงอยากที่จะมีเครื่องหมายของมันมากถึงขั้นที่บังคับทุกคนให้รับเครื่องหมายของมันเอาไว้เพราะนั่นกล่าวชัดเจนว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายและอีกกลุ่มหนึ่งจะไม่ยอมรับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้าย นั่นหมายความว่ามีกลุ่มหนึ่งจะไม่ยอมรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายและกลุ่มที่ไม่ยอมรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้นคือใครในพระธรรมวิวรณ์ที่7ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าจะทรงเตรียมการคนของพระองค์เพื่อเผชิญกับเครื่องหมายสัตว์ร้ายและกลุ่มคนเหล่านั้นจะต้องได้รับสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่พิเศษ และสิ่งเหล่านั้นแหละจะเป็นสิ่งที่จะมาต่อกรกับเครื่องหมายสัตว์ร้ายและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมสัตว์ร้ายถึงอยากที่จะบังคับเครื่องหมายของมันไว้บนผู้คนเป็นอย่างมากให้เราดูด้วยกันว่าในพระวิวรณ์ที่7ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรวิวรณ์ที่7ข้อที่1ถึง3หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์4องค์ยืนอยู่ที่มุมทั้ง4ของแผ่นดินโลก ยับยั้งลมทั้ง4ของแผ่นดินโลกไว้เพื่อไม่ให้ลมพัดบนบกบนทะเลหรือบนต้นไม้ทุกต้นและข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นจากทิศตะวันออกถือตราประทับของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และท่านร้องด้วยเสียงดังต่อทูตสวรรค์ทั้งสี่ผู้ซึ่งได้รับมอบอำนาจให้ทำอันตรายแก่แผ่นดินและทะเลนั้นว่าจงอย่าทำอันตรายแผ่นดินทะเลหรือต้นไม้จนกว่าเราจะได้ประทับตราบนหน้าผากของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าของเราในพระธรรมวิวรณ์ที่7ได้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนชีพอยู่มีตราของพระองค์และพระองค์กำลังประทับตราของพระองค์บนหน้าผากของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์นั่นหมายความว่าทุกๆคนที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะได้รับการประทับตราจากพระเจ้าและนั่นจึงกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมซาตานจึงอยากที่จะนำเครื่องหมายของมันหรือว่าเครื่องหมายสัตว์ร้ายเนี่ยมามอบให้กับผู้คนบนโลกนี้มากนักเพราะว่าพระเจ้ามีตราของพระองค์และพระองค์กำลังตีตราคนของพระองค์ดังนั้นหากว่าเราเข้าใจว่าตราของพระเจ้าคืออะไรจะสามารถช่วยเราได้เข้าใจว่าเครื่องหมายสัตว์ร้ายคืออะไรนั่นเองนั่นหมายความว่าอย่างไรหากว่าวันนี้ผมจะบอกว่าแบงค์100 บาทที่อยู่ในมือผมเป็นแบงค์ปลอม ท่านจะรู้เรื่องว่านี่คือแบงค์ปลอม นักธนาคารทุกๆคนก่อนที่จะรู้ได้ว่าอะไรคือแบงค์ปลอมเขาจะต้องรู้ก่อนว่าแบงค์ที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ในพระวิวรณ์เองได้บันทึกไว้ว่าพระเจ้าทรงมีตราของพระองค์ และการที่พระเจ้าทรงมีตราของพระองค์นั่นเองทำให้ซาตานอยากจะมีเครื่องหมายของมัน เพื่อจะมาต่อกรกับตราของพระเจ้า เราจะมาดูกันว่าตราของพระเจ้าคืออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าแล้วเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้นคืออะไรเอเฟซัสบทที่1ข้อที่13ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยเมื่อพวกท่านได้ยินสัจจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้วพวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ในพระธรรมเอเฟซัสเปาโลได้เขียนเอาไว้ว่าเมื่อเราอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรารับเอาข่าวประเสริฐแห่งความรอดของพระองค์เรารับเอาองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาในชีวิตของเรา เราจะได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะประทับตราเราได้อย่างไร ด้วยอะไรที่พระองค์จะทรงประทับตราของเราเมื่อเราเข้าใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำหน้าที่อะไรอย่างแท้จริงจะทำให้เรารู้ว่าการประทับตราของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นกระทำอย่างไร ในค่ำคืนสุดท้ายที่องค์พระเยซูคริสต์ได้อยู่กับสาวกของพระองค์ในค่ำคืนสุดท้ายที่พระองค์รู้แล้วว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะถูกจับและวันรุ่งขึ้นพระองค์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงมอบพระสัญญาให้กับสาวกของพระองค์และได้กล่าวถึงบทบาทหน้าที่หรือพระราชกิจขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราดูด้วยกันว่าพระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรยอห์นบทที่16ข้อที่13เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะทรงตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพระธรรมยอห์นที่16พระเยซูคริสต์ได้ทรงสัญญาว่าพระบิดาจะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอีกพระนามหนึ่งของพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความจริงและเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงนำเราทั้งหลายทุกคนเข้าสู่ความจริงทั้งมวลพระองค์จะไม่ทรงตรัสโดยพลการนั่นคือพระสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และอะไรคือความจริงหากว่าเราจะได้รับการตีตราจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หากว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณแห่งความจริงและพระราชกิจของพระองค์คือพาเราเข้าสู่ความจริงทั้งมวลนั้นอะไรคือความจริงในค่ำคืนเดียวกันนั้นเองพระเยซูคริสต์ได้บอกให้กับสาวกของพระองค์ว่าอะไรคือความจริงยอห์นที่14ข้อที่6พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดานอกจากมาทางเรา พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ทรงเป็นความจริงพระองค์ทรงเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงเป็นทางนั้นพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตไม่มีใครไปถึงพระบิดานอกจากมาทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงจะช่วยเราได้เข้าใจถึงความจริงอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำให้เราได้เข้าใจว่าพระราชกิจของพระองค์ในสวรรคสถานณเวลานี้เป็นอย่างไรไม่เพียงแค่นั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงกล่าวเพิ่มในค่ำคืนนั้นด้วยเช่นกันว่าอะไรคือความจริงยอห์นบทที่17ข้อที่17ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงในค่ำคืนนั้นพระเยซูคริสต์ได้กล่าวต่อไปว่าพระวจนะของพระเจ้าคือความจริงนั่นหมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงจะตีตราเราให้ได้เข้าใจถึงความจริงทั้งมวลพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริงอันยิ่งใหญ่พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงแล้วยังมีอะไรอีกบ้างที่เป็นความจริงให้เรามาดูด้วยกันนะครับสดุดีบทที่119ข้อ142ความชอบธรรมของพระองค์ชอบธรรมอยู่เป็นนิจและธรรมบัญญัติของพระองค์เป็นความจริงในพระธรรมสดุดีได้กล่าวไว้ว่าความชอบธรรมของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ และไม่เพียงแค่นั้นธรรมบัญญัติของพระเจ้าคือความจริงดังนั้นวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ช่วยเราได้เข้าใจถึงความจริง3ประการก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริงอันยิ่งใหญ่ พระวจนะของพระองค์คือความจริงและธรรมบัญญัติของพระองค์คือความจริงหากว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตีตราเรา พระองค์คือพระวิญญาณแห่งความจริง จะนำเราเข้าไปสู่ความจริงทั้งมวล ในพระวจนะของพระเจ้า ในพระคัมภีร์เล่มนี้ได้กล่าวเกี่ยวกับตราของพระเจ้าไว้ว่าอย่างไร ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับหมายสำคัญของพระเจ้าไว้ว่าอย่างไร ได้กล่าวถึงไว้หรือเปล่าว่าอะไรคือหมายสำคัญระหว่างพระเจ้ากับคนของพระองค์ อะไรคือสัญลักษณ์สำคัญระหว่างคนของพระเจ้ากับพระองค์ ให้เรามาค้นดูความจริงของพระเจ้าว่าได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้าง เอเสเคียลบทที่ 20 ข้อที่ 19 และ 20 เราคือยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย จงดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและจงรักษากฎหมายของเรา และจงประพฤติตาม และรักษาบรรดาสะบาโตของเราให้บริสุทธิ์ เพื่อจะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้า เพื่อเจ้าจะทราบว่าเราคือ ยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวชัดเจนว่าพระเจ้าทรงมีสัญลักษณ์เป็นหมายสำคัญระหว่างคนของพระเจ้ากับพระองค์ นั่นก็คือสะบาโตของพระองค์คำถามก็คือว่าแล้วสะบาโตของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในธรรมบัญญัติของพระองค์ด้วยหรือไม่ ให้เราดูด้วยกันนะครับในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อที่ 8 จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้า6วัน แต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นห้ามทำงานใดๆ ไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า เพราะใน6วันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่งที่อยู่ในที่เหล่านั้น แต่วันที่7ทรงพัก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสะบาโต และทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์ ในพระบัญญัติ10ประการ ใจกลางในพระบัญญัติ10ประการในข้อที่4นั้นได้กล่าวไว้ว่า จงระลึกถึงวันสะบาโต คำถามก็คือว่าทำไมพระบัญญัติ10ประการในข้อที่4ถึงบอกว่าให้เราระลึกถึงวันสะบาโต เพราะว่าสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่า คนบนโลกนี้ได้ลืมไปแล้วว่าวันสะบาโตนั้นเป็นอย่างไร หลายคนบอกว่าวันสะบาโตนั้นเป็นของพวกคนยิว คำถามก็คือว่าวันสะบาโตกับยิวนั้นอะไรมาก่อน เมื่อพระเจ้าทรงสร้างอาดัมและเอวา ในวันที่7นั้นพระองค์ทรงหยุดพักและทรงตั้งให้เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ คำถามก็คือว่าในจักรวาลนี้อะไรบ้างเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ตามพระวจนะของพระเจ้าตามพระวจนะแห่งความจริงมีพระเจ้าเท่านั้นที่บริสุทธิ์ และอะไรก็ตามที่พระเจ้าอ้างสิทธิ์เหนือสิ่งนั้น สิ่งนั้นได้กลายเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้า ดังนั้นวันที่7พระองค์จึงอ้างสิทธิ์เหนือวันนั้น และวันที่7จึงกลายเป็นวันบริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นวันนี้เราจึงได้ค้นพบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงนั้นเป็นผู้ที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึงความจริงทั้งมวล พระองค์เป็นผู้ที่จะตีตราให้กับเรา ให้เราได้เข้าใจถึงความจริงอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้เราได้เข้าใจถึงพระวจนะของพระองค์นั่นคือพระคำของพระเจ้า และให้เรายังคงดำรงอยู่ ใช้ชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์เพราะว่าพระบัญญัติของพระองค์คือความจริงและในศูนย์กลางแห่งพระบัญญัตินั้นได้กล่าวไว้ว่าจงระลึกถึงวันสะบาโตในพระธรรมเอเสเคียลพระเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ว่าจงรักษาสะบาโตของเราเพื่อเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าให้เจ้าได้รู้ว่าเราพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้านี่คือสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้และสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในความขัดแย้งระหว่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับซาตานในวาระสุดท้ายในขณะที่คนทั้งโลกนี้จะแบ่งออกเป็นเพียงแค่สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่ได้รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายไว้ที่หน้าผากและไว้ที่มือขวาอีกฝ่ายหนึ่งคือกลุ่มคนที่จะได้รับการตีตราจากพระเจ้า ในพระวิวรณ์เองบทที่14ได้บันทึกไว้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นมีลักษณะอย่างไรและหากว่าท่านได้ศึกษาในข้อนี้ท่านจะเข้าใจเลยว่าเหตุใดวันสะบาโตจึงเป็นส่วนหนึ่งในตราของพระเจ้าเหตุใดพระบัญญัติของพระเจ้าจึงเป็นตราของพระเจ้าวิวรณ์ที่14ข้อที่12นี่แหละคือความทรหดอดทนที่พวกธรรมิกชนจะต้องมี คือพวกที่ถือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและจงรักภักดีต่อพระเยซูพระธรรมวิวรณ์ที่14ได้กล่าวไว้ว่าหากใครก็ตามที่รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายไว้ที่หน้าผากหรือที่มือขวาของเขา ความพิโรธของพระเจ้าจะต้องตกอยู่เหนือคนเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่บอกว่าทุกคนที่รับเอาเครื่องหมายสัตว์ร้ายจะต้องได้รับความพิโรธของพระเจ้าแล้วได้ กลับกล่าวต่อไปในข้อที่12ว่าแต่กลุ่มคนหนึ่ง จะยังคงอดทนอยู่กลุ่มคนเหล่านั้นคือคนที่ยังไงครับรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์รักษาความเชื่อขององค์พระเยซูคริสต์ไว้อยู่จึงทำให้เราได้เข้าใจว่าตราของพระเจ้าอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตราของพระเจ้าอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าตราของพระเจ้าอยู่ในพระบัญญัติของพระเจ้า และพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าจงรักษาบรรดาสะบาโตเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าในพระบัญญัติ10ประการนั่นเองใจกลางของพระบัญญัติ10ประการนั้นพระเจ้าบอกว่าจงระลึกถึงวันสะบาโต ทุกวันนี้ท่านยังคงระลึกถึงวันสะบาโตหรือไม่ หลายคนบอกว่าวันสะบาโตเป็นวันไหนก็ได้ ขอให้ท่านได้อธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และถามพระองค์ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่หลายคนบอกว่าพระบัญญัตินั้นถูกยกเลิกไปแล้วขอให้ท่านได้อธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำท่านไปสู่ความจริงหากว่าพระบัญญัติของพระองค์คือความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องพาท่านไปสู่ความจริงแน่นอนหากว่าพระวิญญาณที่อยู่กับท่าน กลับไม่นำท่านสู่ความจริงกลับนั้นนำท่านไปสู่คำสอนของคนอื่นๆนั่นหมายความว่าพระวิญญาณที่กำลังนำท่านอาจไม่ใช่พระวิญญาณแห่งความจริงที่พระเยซูคริสต์กำลังพูดถึงพระวิญญาณแห่งความจริงจะต้องนำท่านไปสู่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณแห่งความจริงจะต้องนำท่านกลับไปยังพระคัมภีร์ให้เป็นรากฐานของความเชื่อของท่านพระวิญญาณแห่งความจริงจะต้องนำท่านไปสู่ความจริงแห่งพระบัญญัติของพระองค์ในวันนี้เราได้ศึกษาแล้วว่าตราของพระเจ้าอยู่ในความจริงของพระองค์ในคราวหน้าเราจะมาศึกษาว่าเครื่องหมายสัตว์ร้ายคืออะไร666คือเครื่องหมายสัตว์ร้ายหรือไม่หรือว่าไม่ใช่ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์มากมายสำหรับความจริงของพระองค์ ขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงเพื่อนำเราไปสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เราเข้าใจว่าพระวจนะของพระองค์คือความจริงให้เราได้ตระหนักและเข้าใจว่าพระบัญญัติของพระองค์คือความจริงและในพระบัญญัตินั้นมีตราของพระองค์ ตราของพระองค์อยู่ในความจริงขอให้เราได้อยู่ในความจริงเพื่อที่ว่าเราทั้งหลายทุกคนจะยังคงดำรงในความจริงและเมื่อเครื่องหมายสัตว์ร้ายมาถึงเราจะยังคงอยู่ในความจริงของพระองค์ทุกสิ่งนี้กราบทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน